สวัสดีค่ะ ดิฉันผู้เชี่ยวชาญทางด้านสุขภาพ 24Gel TV สถานีคนรักสุขภาพ 24 ชั่วโมง วันนี้นะคะฟ้าก็จะมาพูดในเรื่องของไตกับโรคหัวใจค่ะ ว่ามีความสัมพันธ์หรือเกี่ยวข้องกันยังไงนะคะ เพราะว่าหลายคนนะคะตอนนี้ก็อาจจะได้พบเจอประสบการณ์โดยตรง หรือคนใกล้ตัวญาติเล่าต่อกันมาเกี่ยวกับโรคหัวใจกับโรคไตนะคะ ก็ทั้งสองโรคนี้นะคะ ก็ถือเป็นสาเหตุสำคัญของคนไทยเลยค่ะที่เสียชีวิตเพิ่มขึ้นในทุกปีเลย รู้หรือไม่คะว่าหัวใจกับไตเกี่ยวข้องกันยังไง เพราะว่าถ้าคุณเป็นโรคหัวใจก็มีโอกาสที่จะเป็นโรคไต กลับกันถ้าคุณเป็นโรคไตก็มีโอกาสที่จะเป็นโรคหัวใจค่ะ ทั้งนี้นะคะ ปัจจัยเสี่ยงหลักๆของทั้งสองโรคจะคล้ายๆกันเลย เช่น จากเบาหวาน ความดันสูง ไขมันในเลือดสูง สิ่งเหล่านี้นะคะ ถ้าควบคุมไม่ดี มันจะทำให้หลอดเลือดตีบแล้วก็แข็งตัว ซึ่งจะส่งผลให้เกิดความเสียหายต่ออวัยวะต่างๆภายในร่างกาย รวมถึงหัวใจแล้วก็ไตโดยตรงเลยค่ะ นอกจากนี้หัวใจนะคะยังมีหน้าที่สำคัญในการสูบฉีดเลือดไปเลี้ยงอวัยวะต่างๆภายในร่างกาย เมื่อหัวใจนะคะเกิดปัญหา เช่น การขาดเลือดก็จะทำให้ไตค่ะได้รับเลือดไปเลี้ยงไม่เพียงพอ จะไม่สามารถทำหน้าที่ขับของเสียได้ตามปกติทำให้เกิดการสะสมของของเสียในร่างกายขึ้น ส่งผลทำให้เกิดภาวะน้ำเกิน ความดันสูง แล้วก็ในที่สุดเมื่อน้ำท่วมปอดก็ทำให้หัวใจล้มเหลวตามมานั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะ ทั้งโรคหัวใจโรคไตมีความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างที่จะซับซ้อนกัน เราจะช่วยลดความเสี่ยงได้ด้วยการหนึ่งเลยก็คือลดบริโภคอาหารที่ลดเค็มโซเดียมสูง ดังนั้นนะคะ เราควรที่จะควบคุมโซเดียมให้ไม่เกินวันละ 2,000 มิลลิกรัมนะคะ เพราะว่าถ้าเราทานอาหารโซเดียมเยอะๆ ก็จะทำให้ความดันโลหิตสูง หัวใจไตทำงานหนักตามมานั่นเองค่ะ2ก็คือการออกกำลังกายสม่ำเสมอนะคะ ควรออกกำลังกายครั้งละ 30 นาที สัปดาห์ละ 5 วันนะคะ เป็นอย่างน้อยก็จะช่วยทำให้หัวใจหลอดเลือดนะคะ มีความยืดหยุ่นแข็งแรง 4 ก็คือหลีกเลี่ยงการสูบบุหรี่ แล้วก็การสูบดมบุหรี่ ในคนที่สูบบุหรี่นะคะ ก็จะมีโอกาสที่จะมีความเสี่ยงที่จะเป็นโรคหัวใจได้มากกว่าคนที่ไม่สูบค่ะ 5 นะคะก็คือการควบคุมโรคประจำตัวให้ได้ เช่น ถ้ามีเบาหวาน ความดันสูง ไขมันสูง ก็ต้องควบคุมให้อยู่ในเกณฑ์ปกติค่ะ แล้วถ้าหากใครนะคะกำลังหาตัวช่วยในการดูแลไต ดูแลหัวใจ ก็จะแนะนำเป็นตัวยูมิกับตัวฮาร์ทค่ะ ตัวยูมิจะมีสารสกัดจากฟูคอยแดน ซึ่งสามารถฟื้นฟูเซลล์ภายในร่างกาย ดูแลการทำงานของตับไต และก็ระดับน้ำตาลในเลือดได้ค่ะ ส่วนตัวฮาร์ทนะคะ ก็จะช่วยดูแลในเรื่องของหัวใจ หลอดเลือด ไขมันในเลือด ความดันโลหิตค่ะหากสนใจผลิตภัณฑ์หรือต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ก็ติดต่อได้จากข้อมูลที่อยู่ด้านล่างได้เลยค่ะ